การเวลาผ่านไป15ปีหลังจากมนุษย์และปีศาจเริ่มทำสงครามกันมนุษย์ได้บุกเข้าไปยังโลกปีศาจผ่านทางประตูมิติและสามารถยึดที่มั่นสำคัญแห่งหนึ่งได้แต่ก็ต้องเสียดินแดนอีกแห่งหนึ่งไปจากจังหวะโต้กลับของกองทัพปีศาจกลุ่มอาณาจักรทางตอนใต้ที่หนาวเย็นสุดขั้วกลายเป็นศูนย์กลางของสองครามย่อยๆกับปีศาจภัยอันตรายและความโกลาหลด้วยน้ำมือของปีศาจทำให้ผู้คนต้องทอนทุกข์ทรมาน ท่ามกลาความโกลาหุนเหมือนฝันร้ายนั้นผู้กลาคนหนึ่งได้ยืนหยัดขึ้นพร้อมกับสหายอีกสามคนแล้วออกเดินทางไปปราบเหล่าปีศาจการโจมตีที่รุดหน้าของพวกเขากลายเป็นความหวังอันยิ่งใหญ่ของเหล่าผู้คนที่อาศัยอยู่ตามอาณาจักรส่วนกลางแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะผู้กล้าคุนเคืองกับการปกโจมตีโลกปีศาจที่ไม่ได้ดังใจหรือว่าเพราะด้วยเหตุผลอื่นเขาจึงแยกทางกับเหล่าสหาย และมุ่งหน้าไปยังปรา,าสาทของจอมาเทียงนำพังเปรียบเสมือนลูกธนูที่ถูกปล่อยออกมาและตรงดิ่งยิ่งกว่าเชือกที่ถูกขึงเอาไว้ แปลกมากว่าสาใจขนาดนี้แต่กลับไม่มีใครอยู่เลยกับดักล้วเหรอฮะไม่ผิดแน่จอมมาสัตรูพวกข้าของข้าอยู่ข้างหน้านั่นหาบัญศีษามันได้แล้ก็ไม่เหลืออะไรให้อาวอนแล้ว เดี๋ยวถึงจุดจบสักทีะเฮ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะู้กล่าจะเป็นใครกันน่ะฮะจะมาไง จอมานเหรออ๋อมึงมาบ้าน่ะจะไปเทยกันแน่ก็บอกว่าจอมานไงทำไมจอมานจะเป็นผู้หญิงล่ะเพรามันเป็นสมญาที่มีมาแต่เดิมนี่ทำไงได้เราคือจอมานรุ่นที่43ผู้มีฉาย,ยาในตาทับทิมมิเ้าเป็นจอมมานจริงๆอย่างนั้นเหรอใช่มีตราสัญลักษณ์ด้วยนะเ อ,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 อย่าทึา่งมาเปิดอ,อกเปิดขานะเราไม่ได้ตั้งใจทำเช่นนั้นเลยขอแก้คำพูดหน่อยแล้วกันจอมันมิงเจ้าจะเป็นสตรีหรือจะอืมแค่ไหน่ขนะ้าคือผู้กล้าผู้กล้ามีหน้าที่ต้องปราบจอมานเพื่อผู้คนเพราะว่ามันคือความยุติธรรมบบเตรียมตัวงั้นเราจะหลีกทางให้แล้วก็ขอกล่าวทักทายท่านว่าสวัสดีค่ะ อะไรกันเนี่ยความน่าเกรงขามอยู่ไหนกันเรารอมานานแล้ว<อ>เราเฝ้ารอการปรากฏตัวของท่านมานานมากแล้วเราตั้งหน้าตั้งตารอมาตลอดรอคอยที่จะได้พูดคุยกับท่านเออ,อก่เรามาเปิดฉากกัน,นดีกว่าฉากแรกหรือไม่ก,ก็ ฉากสุดท้ายของเรากับผู้กล้าตั้งใจจะพูดอะไรกันจะชอมนันเร่งม,มาเป็นของเราผู้นี้เถอะผู้กล้าเอ๋ยขอปฏิเสธไม่คิดสักหน่อยเหรอบ้าเนอะรู่าไหมว่ามีกี่ประเทศที่ล่มสลายด้วยน้ำมือเจ้า ตายสิเจ้าพวกปีศาจถ้าเท่าไรก็ไม่หมดสักทีอย่าโมโหไปเลยนอกจากเปลืองแรงเปล่าๆแล้วมันไม่ได้อะไรขึ้นมาหลอกพอกันทียางที่อุนราแฮปปี้สุดก็คือเวลานอนนี่แหละหนึ่งกระทงสํสำหรับผู้กล้าที่ทิ้งฉันไปคนเดียวได้ลงคอแต่บ้านหนุ่มซิงเอ๋ยยังมีรูปประเทศแห่งพงไพรอีกที่นั่นเคยเป็นประเทศที่สวยงาม ใตเมื่ด้วยสีเขียวแต่เป็นเพราะพวกเจ้าทำให้ท้องฟ้าถูกย้อมไปด้วยความมืดผู้คนต้องตกระกำมลำบากเป็นเพราะถางป่ามาทำฟืนแบบไม่คิดทำให้เกิดมลภาวะจนนำมาซึ่งการล่มสลายด้วยมือตัวเองหรือเปล่ามลภาวะเหรอ,อไม่เข้าใจงั้นเหรอเนี่ยอย่ามาตกริยวด้วยคำที่ไม่มีความหมายนะรัฐมนตรีประเทศแห่งดีบุกที่ถูกบานเข้าสิงก็เป็นฝีมือพวกเจ้าไม่ใช่เหรอ พอทำเรื่องชั่วๆแล้วโดนจับได้ก็เที่ยวเปล่าประกาศว่าถูกปีศาจล้างสมองเอาดีใส่ตัวชั่วใส่คนอื่นก็เป็นสนดานของนักการเมืองนีสงครามเป็นกลุ่มอนาจจากทางใต้เหรอเห็นกับตาว่าคนแล้วร้อยก็ถูกข้าวด้วยนะ้ำมือของกองทัพปีศาจนะตอมันทำไมยกโทษให้เจ้าแน่ปีศาจก็โดนมนุษย์ฆ่าเหมือนกันพระปีศาจเป็นชั่วช้าไงใครเป็นผู้กำหนดนเรื่องนั้นละ่ะ ถ้ท่านเป็นพระเจ้าเราก็ไม่เถียงหรอกชกหูนะวางเงืเอเถอเราชอบท่านจริงๆนะเรา้องมาปากหวานเลยเนอนี่อะไรอะนี่ก็คือผลจากมุมมองเชิงเศรษฐศาสตร์เฮ้ยเศรษฐศาสตร์ก็ไม่รู้จักเหรอขอโทษนะทิงโง่มันคืออะไรอ่ะม,มันก็คือสรุปข้อดีของสงคราม จากภุมมองแบบที่ว่านั่นยังไงนะสงครามจะไปมีข้อดีได้ไงขอดื่มให้กับสงครามครับอันนี้สงจาจก,การที่ทําสงครามกับปิศาจทําให้มนุษย์อย่างเรามีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นโรคระบาดและความอดอยากที่ดําเนินมากกว่า500ปีก็พลอยลดเลือนไปด้วยขอดื่มให้กับสงครามที่นามาสืกอความบั่งค่าให้กับทวีปส่วนกลางดืด่มให้สงครามดื่มให้สงคราม ไม่จริงมนุษย์เห็นด้วยอย่างนั้นเหรอกับเรื่องแบบนั้นพวกปีศาจก็ไม่ได้ต่างกันหรอกเดิมทีเผ่าที่ส่งอิทธิพลตามท้องถิน่นและเจ้าผู้ครองแคว้นต่างก็อ้างตัวเองเป็นราชาเพื่อทําสงครามนองเลือดแต่ตอนนี้กลับเป็นอันหนึ่งอันเดียวภายใต้นามของเราโดยเหตุน,นั้นสงครามจึงเปลี่ยนแปลงทั้งมนุษย์และปีศาจบนลับมันอาจจะเป็นอย่างที่ว่าแต่ก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องริเริ่มหรือปล่อยให้มันดำเนินต่อไปทั้งนั้น เจ้านะ่ะคืออาจญากรสงคราม,มแต่ว่าก็บอกเข้าใจว่าเจ้าไม่ได้ทำเพื่อตัวเองก็จะอยู่ข้างเจ้าเองยอมแพ้ซะเถอะทำให้สงครามยุติลงตอนนี้ไม่ได้หรอกทำไมอะ่ะเป็นอะไรไปแล้วองค์ชาย <c oughs> ท่านพ่อครับ <c oughs> พวกเราจำเป็นที่จะต้องดำเนินสงครามกับปีศาจต่อไปแบบนี้อย่างนั้นเหรอแบบนี้มันจะดี จริงๆเหรอประเทศของเรามีแต่พื้นที่ที่ไม่เหมาะกับการเพาะปลูกและที่ได้รับเงินสนับสนุนมหาศาลจากส่วนกลางก็เพราะว่ากำลังตกอยู่ในภาวะสงครามนึกดูสิก่อนที่สงครามจะเริ่มประเทศของเราเคยสุ่มเสี่ยงที่จะล่มสลายเป็นแบบนั้นจริงเหรออาณาจักรส่วนกลางโดยจากทรัพย์สินให้กับบรรดาอาณาจักรทางใต้ที่ประสบภัยสงครามเพื่อนำเงินนั้นไปซื้อปัจจัยและอาหารไม่ใช่รถ นอกจักส่วนกลางมอบมนให้กัอบอาณาจากทางใต้โดยไม่ได้รับอะไรตอบแทนเลยมีความเมื่อเฟื่อในปัสกาจในย่านนี่ไม่ใช่หรอกผิดแล้วเอมีผู้ที่ได้รับประโยชน์เต็มๆอยู่เอาล่เชิญเลยอ๋อเอาเอา,าแล้วนะครับไม่ใช่สิค้างไวตรงผู้ที่ได้รับผลประโยชน์สินะใช่ความปลอดภัยไงความปลอดภัยเหรอ ทั่วทั้งโลกมนุษย์ตกอยู่ท่ามกลางไฟสงครามหรือเปล่าไม่หรอกกลุ่มบราจากส่วนกลางเหมือนเป็นอีกโลกนึ่งเลยถือนี่เอาไปสิ นี่มันม,มันคือตะเคียนที่จะฉายมโนภาพที่สลับอยู่ภายในใจของผู้ที่สัมผัสหรือก็คือเรากำลังดูความทรงจำของท่านอเออนั่นมันงานเต้นรำที่จัดเป็นประจำทุกคืนแสงสว่างที่อลังการอาหารอันหรูหราจริงสิถ้าเห็นขุนนางที่เมาเหล้าอยู่ในวท่าหงุ่นด้วยอย่ากล่าวว่าสงครามอะไรนั่นเป็นเรื่องล้อเล่น โยงกันข้ามเลยมันเป็นแบบนั้นได้ก็เพราะสงครามใช่ก็บ้าแล้วสมมุติว่าสงครามยุติแทนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหเกิดอะไรขึ้นโลกจะสงบสุขถ้าปราศจากการบริโภคมหาศาลแบบนี้บรรดาผ,ผู้ผลิตของกลุ่มอาณาจักรส่วนกลางก็จะได้รับผลกระทบต้องมีคนตกงานมากมายาเสเบียงอาหารในแต่ละวันก็จะขาดแคลนไม่แน่ว่าอาจจะมีผู้คนล้มตายอีกนับหมื่นคนไม่จริงแล้วก็ยังมีปัญหาอีกข้อหนึ่ง ยัจะมีอีกเหรอน่านั่งลงก่อนอท่านบอกว่าดูเหมือนสงครามจะทําให้สเสบียงอาหารถูกส่งไปยังประเทศที่ไม่มีอันจะกินสินะแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าการผลิตอาหารจะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยหรอกนะตามที่ต่างๆทั่วโลกยังมีคนที่อดตายอยู่ไี่ปลดเถคะน้องสาวของฉันจะอยู่ข้างในเฮ้ยแล้วงั้นต้องเผาไงเล่าเราที่ต็ดโรคมารร้ายจะปล่อยเอาไว้ไม่ได้เด็ดขาด สงครามยุติลงก็ยิ่งมีเด็กพวกนั้นเพิ่มมากขึ้นโลกจะเต็มไปด้วยคนหลายแสนที่แขวงดาบเป็นอย่างเดียวโดยที่ไม่รู้ทักษะการดําเนินชีวิตเลยอาหารจําเป็นต่อก,การดํารงชีวิตแต่มันไม่เพิ่มขึ้นตามไปด้วยหรอกหรือก็คือคนหลายแสนไม่สิคนหลายล้านจะต้องมีอันล้มหายตายจากเราจะบอกความจริงออกไปดีไหมเนี่ย นี่วันโอของเจ้าเล็กกว่าที่ประกาศว่าอย่างเป็นทางการนร่อหรอไว่างนะคอยล้อเล่นขขงขำนะครับถ้าเผยความจริงที่ว่าพวกเราหายไปคนหนึ่งแล้วก็ชาวบ้านอาจคิดว่าหมอน,นั่นเป็นพวกขี้ขลาดตาขาวก็ได้แบบนั้นน่ะฉันทนไม่ได้แล้วนะไม่มีทางอื่นนอกจากว่าไปตามเนื้อผ้าเนี่ยทำไมกันทำไมถึงแยกไปคนเดียวละ่ะ ไม่จริงเรื่องแบบนั้นมันนั่นคือเรื่องจริงแน่นอนเชื่อก็บ้าแล้วบางทีพวกราชาของมนุษย์อาจรู้เรื่องก็ได้ไม่ว่าสงครามจะยุติลงด้วยชัยชนะหรือความพ่ายแพ้มนุษย์ก็ต้องถึงการล่มสลายอยู่ดีถึงเลือกที่จะไม่พึ่งกองทัพแต่กลับส่งท่านมายัางไงละ่ะถ้าปีศาจได้รับชัยชนะพวกนั้นอาจจะปักหลักในดินแดนมนุษย์เกิดการแย่งทาาและสร้างอนา,านิคมเพิ่มขึ้นเราจะยอมให้เกิดเรื่องแบบนั้นถ้ามนุษย์เป็นฝ่ายชนะ ก็คงทำแบบเดียวกันนั่นแหละมนุษย์ไม่ทำแบบนั้นหรอกอ,อต่างโลกต่างก็ถึงจุดจบเพราะแบบนี้นี่มันยวทัศน์ที่เราฝันเห็นมาตลอดยังไงล่ะเ๋อมโนภาพที่เราปรารถนา มโนภาพที่เจ้าปรรทนาใช่แนละ้วท่านเคยนึกสงสัยไหมว่ามีอะไรที่อีกฝั่งของเนินนั่นเคยนึกสงสัยไหมว่าที่ปลายทางของเรือลำนี้จะมีอะไรรออยู่อาจจะเคยนะมีอยู่บ่อยไปใช่เบลล่าท่านเป็นผู้กล้านีตื่นเต้นใช่ไหมลา่า,าถ้าทางดีใจนะเราอยากเห็นอะไรที่ว่าแบบนั้นล่ะ อยากเห็นโลกหลังสงครามที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะฉะนั้นเราขอพูดอีกครั้งจงมาเป็นของเราผู้ดีเถิดผู้กล้าเอ่ยเพื่อตามหาสิ่งที่เป็นความหวังซึ่งเรายังมองไม่เห็นเราอยากให้ท่านเป็นดวงตาเป็นแสงสว่างนำทางเป็นดาบให้กับเราผู้ดีได้หรือเปล่าไม่ได้หรอกไม่มีทางเหรอ ไม่มีทางไม่มีที่ให้เจราจาเลยเหรอไม่มียอบอกไม่มีไงถ้าพูดจริงนะแต่เรา,าเห็นว่ามีเอ้อยทำไมตองใช้ตามองขึ้นมาแบบนั้นด้วยพบราณสอนไว้ว่าให้แบ่งโลกเครื่งใบเป็นสื่อในการเจราจาเอ่อฮะาทางสบายมากเลยนะ ู้กล้าที่ไหนจะยอมรับข้อเสนอนั่นก็เหมือนให้กลับไปเริ่มใหม่นั่นและคำสอนโบราณที่เรารู้ก็ว่าแบบนั้นเหมือนกันใช่มากนั่นสิที่สำคัญต่อให้ยอมพบกันคนละครึ่งทางมันก็เกิดการแบ่งแยกเป็นสองฝ่ายอยู่ดีการเผชิญหน้าระหว่างโลกมนุษย์กับโลกปีศาจก็จะเปลี่ยนเป็นแค่ก,การเผชิญหน้าระหว่างดินแดนที่ปกครองโดยผู้กล้าและจอมบานเท่านั้นเองข้อสรุปนั้นจึงเป็นอันตกไป การเจรจาล้มเหลวสินะแต่ข้าก็หมดอารมณ์ที่จะสู้ด้วยแล้วล่ะเรามี<ร>าสิ่งที่มอบให้ได้ทั้งหมดไม่ใช่แค่ครึ่งหนึ่งอยู <ultura> ่เอ๊ะแล้วเรายังไงล่ะฮะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเราก็อยากได้ตัวผู้กล้าเราอยากจะครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างของผู้กล้าใบหน้าท่านดูเพียพ้ยนๆนะจะรู้ตัวไม่ว่ากำลังพูดอะไรอยู่อก็ต้องรู้สิ สตีล่ะอยังดีอยู่แน่เอ๋อจะถ่ายทอดเสียงเต้นของหัวใจให้รู้เอาไหมอี๋ไม่ได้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 ม่ได้เลยเหรอเออมามมามดูมีที่ให้เจรจายิ่งกว่าเมื่อกี้อย่าเข้ามาเนอะถ้าไม่อนุญาตเราไม่แตะต้องท่านหรอกเราเป็นทั่วให้ผลช้าแต่หากท่านครอบครองเราไว้ก็จะสะดวกในหลายๆเรื่องนะอย่างเช่นอะไรสามารถก้าวข้ามสงครามนี้ไงล่ะแน่นอนว่าไม่ใช่เดี๋ยวนี้ ต่อให้เรายอมซิโรราฟพว่าราชาของมนุษย์ก็ยังคงปิดเรื่องนั้นโลกมีศาสร์ก็จะแต่งตั้งจอมาตนใหม่มาแทนแถมสงครามนี้ก็ยังมีความจําเป็นต่อทั้งสองฝ่ายอีกด้วยแต่ว่าถ้าหากสามารถบรรลุถึงตอนจบที่ต่างออกไปได้แล้วก็มันก็จะไม่ใช่แค่เพื่อเราแต่มันคือความหวังที่ไม่มีใครเคยเห็นของโลกในทุกพเลยใช่ไหมว่าไงละ่ะเรื่องนั้นมัน จ้าเป็นใครกันแน่อ่ากองทัพมีหน้าที่ทําให้สงครามยุติแล้วก็หน้าที่ของราชาก็คือหาจุดที่ได้ข้อสรุปไงเจ้าต้องการข้าวด้วยเหตุผลนั้นเหรอก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้เอ้ยอย่าเข้าใจผิดนะข้าอยากได้ตัวผู้กล้าจริงๆนะข้าอยากให้ท่านพาไปดูว่ามีอะไรรออยู่หลังจากนั้นน่าใกล้เกินไปแล้วเอ่อขออภัยแต่ว่าอคืสิ่งที่เรียกว่า ความงามของรูปลักษณ์ภายนอกและเรือนร่างที่สมบูรณ์ตามความประสงค์ของมนุษย์ที่เรียกว่าผู้ชายนั้นคือว่าเรายังขาดไปอยูไ่ไม่เห็นจะเป็นแบบนั้นเลยไม่นะเป็น<อ>สิเป็นต้นแขนที่จับได้เป็นลูกๆล,กลยอ,อยเหโอดครวญนอนะแต่มันย้้ยได้แบบนี้เลยเนาะ,ะคือว่าสิ่งที่ภูมิใจได้ก็คือรม่มปรย์์ของเราเพราะเรายึดมั่นสัญญาเหนือสิ่งอื่นใด สัญญารูปแบบนี้จึงซึมลึกไปถึงจิตวิญญาณของเราและมันจะคงอยู่ทั้งในอดีตและอนาคตเหนียวแน่นยิ่งกว่าเหล็กกล้าซะอีกเราจะอยู่เคียงข้างท่านไม่ว่าจะยามที่แข็งแรงหรือยามที่เจ็บไข้ก็จะไม่ห่างว่าย่างไงท่านจะยอมมาเป็นของเราไหมต้องเข็นฆ่ากันอีกมากสินะจนกว่ามันจะจบเราก็สัญ,ญญาไม่ได้ว่ามือท่านจะไม่ต้องเปื้อนเลือด ทั้งเราและผู้กล้าเองจะต้องเผชิญกับเรื่องร้ายๆอีกมากมายเยอะเย็นจะเยือกเลยนะรู้สึกหนาวเรอเรารู้สึกดีตั้งหากตัวของเราเป็นของผู้กล้าตัวของข้า เป็นของจอมมานทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะทำสัญญาเรียบร้อยแล้วพี่ชจังเลยแต่ปะกอศสิเอ้เอเอเออยออจอแล้วจะเริ่มจากอะไรก่อนละ่ะนั่นสินะเริ่มจากเรื่องอาหารกันก่อนเลยาการเดินทางอันยาวนานสินะถ้าไม่ชอบงั้นสินะอ๋อ แล้วเจ้าเราว่ายังไงเรียมใจเอาไว้หรือยังแน,น่นอนอยู่แล้วเรากับพวกกล้านีะ่ะจากนี้เป็นต้นไปจากนี้ไปชั่วชีวิตเรากับพวกกล้าจะไม่แยกจากกันเรื่องนั้นแน่นอนอะอะอ,ะอ,ะอ,ะองรักษาสัญญาด้วยนะ ผ <si ู้กล้าฝากด้วยนะจอมมาขอกอดทีได้ไหมเอ๊ะไอ้เฮ้ยเหลียวเหอเอ๊ะ ต้องสอบให้คล่องสิก็คงงั้นอ,อ,อย่างนั้นเหรอฮผ<อ>ู้กล้าผู้กล้าผ<อ>ู้ช่วย<อ>ลุกไปทียิ่งเร็วได้ยิ่งดีจะพยายามเออ,อจริงสิเอฮ้ยออเอานันถอดได้ด้วยเหอรอปกติไม่ใส่หรอกออเอาละไปกันเถอะ ไปหาสิ่งที่อยู่อีกภางของเนินนั่นอ๋อ